อ่าสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม อ่าวันนี้ผมจะมามีอะไรจะมารีวิวให้ดูนะครับผม อ่าครับผมมีคนส่งของมาให้เล่นนะครับผมว่าข้างในนั้นจะเป็นอะไรนะผมเดี๋ยวมา ดูไปพร้อมๆกันนะผมว่าเป็นอะไรนะ อ่าเดี๋ยวแกะไปดูพร้อมกันเลยนะครับผม แพ็คมาอย่างดีนะผมแพ็คมาแน่นหนาเลยจะเปิดแฟลช แพ็คมาแน่นหนาเลยนะผมเดี๋ยวมาแกะดูไปพร้อมๆกัน อ่าครับผม ของนี้ส่งมาจากช่อง YouTube นะผมชื่อช่องว่า อ่า พี วี ซี กันนะผมเป็นช่อง YouTube นะผมชื่อ พี วี ซี กันนะอ่าเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับผมว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ อ่าครับผมนี่เห็นแค่นี้ก็น่าจะรู้กันแล้วนะผม เดี๋ยวเอาออกสักครู่ แพ็คมาแน่นหนามากนะครับผม อุ๊บ ขออนุญาตออกสักครู่นะครับผม แพ็คมาแน่นหนามาก เผื่อมีคนสนใจหรือมีคนอยากได้นะผม เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ทำขายนะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะผมว่ามันคืออะไร แพ็คมาแน่นหนามากนะครับผม เราขอเวลาแกะสักครู่นะผมแน่นหนามาก แกะให้ดูกันเป็นจะๆเลยนะผม ออกแล้วครับ อ่าครับผม ก็เป็นที่เก็บเสียงเองนะผมก็ไม่มีอะไรนะเผื่อ มีหลายๆคนอยากได้นะผมอันนี้เขาก็ทำสีมาให้ผมเรียบร้อยเลยนะผม ขอบคุณสำหรับช่อง พี วี ซี กันนะผมที่มอบที่เก็บเสียงมาให้ผมได้ลองใช้นะ อ่าครับผมว่าจะเงียบขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะผมว่า จะเงียบขนาดไหนนะ อ่าครับผมเดี๋ยวมาลองดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองยิงกับลูกแปดมิลนะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะผมขออนุญาตสวมใส่เรียบร้อยก่อน อ่าครับผมเมื่อกี้มีปัญหานิดนึงนะผมเนื่องจาก อ่าตัวนี้นะผมพี่เขาทำมาสำหรับใส่กับ ท่อสี่หุนนะผมมันใส่กับลำครอบเหล็กไม่ได้นะผมเพราะว่ามันจะฟิตฟิตจัดนะผม อ่าผมก็จะมาลองยิงกับเป็นลำ เป็นลำท่อ พี วี ซี นะผมสำหรับลูกหกมิลนะผมกับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมา test จริงนะผมว่าใส่เก็บเสียงกับไม่ใส่เก็บเสียงเสียงมันจะต่างกันขนาดไหนนะผม อ่าอันนี้ก็เป็นลำหกมิลนะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวมาลอง ฟังเสียงกันดูนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตสลับเป็นกล้องหน้านะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวจะมาลองวิธีใส่นะผมคือใช้ด้านใหญ่นะครับผมนี่ ด้านนี้ใส่เข้าไปนะผม ใส่เข้าไปมันจะมีล็อกข้างในอัตโนมัตินะแต่ผมเปิดแฟลชให้ดูนิดนึงเพื่อความชัดยิ่งขึ้นนะครับผม นี่ครับผมใส่เข้าไปมันจะแน่นนะผมไม่มีการหลุดแน่นอนและรูตรงแน่นอนนะผมเพราะว่ามัน บังคับพอดีเลยนะผมนี่ ตรงรูเป๊ะๆแน่นอนยิงไปลูกไม่มีการโดน ขอบขอบข้างในนะผม มาเดี๋ยวมาลองยิงแบบไม่ใส่เก็บเสียงก่อนนะครับ อ่า นี่ครับผมยิงแบบไม่ต้องใส่ลูกนะผมจับลำเดี๋ยวลำหลุด นี่ครับผมเสียงโคตรดังนะครับ อ่าครับผม เสียงดังแสบแก้วหูนะครับผม เสียงดังแรงมากนะลองยิงดูอีกนัดหนึ่งก็ได้ ครับผมฟังเสียงนะครับ เสียงโคตรดังนะครับผมดังแสบแก้วหูเลยมาเดี๋ยวมาลองใส่เก็บเสียงกันดูนะครับผมว่ามันจะเก็บเสียงได้ประมาณไหนนะครับ อ่าครับผมใส่ไปล็อกอยู่เลยนะครับ ลองกดแก๊สดู อ่าใส่ไปก็ดูสวยดีนะครับผมเนี่ย ดูกำลังดีเลยนะครับอ่าลองกดแก๊สดู ครับผมลองฟังเสียงนะครับ นี่ครับผม ต่างกันเยอะเลยนะผมเงียบกว่าเดิมเยอะมาก นี่ครับ อ่าเดี๋ยวมาลองใส่ลูกดูนะครับผม คือเอาลูกหยอดเข้าไปข้างในเราต้องยืนหยอดเราต้องหยอดให้มันตรงๆนะครับผม อ่าครับผมกดแก๊ส อ่านี่ใส่ลูกไว้นะผมมาลองดูว่า เสียงจะเงียบกว่าเดิมอีกเท่าไหร่นะผมที่ผมจับไว้กันลำหลุดนะผม นี่ครับผมเสียงโคตรเงียบเลยเวลาใส่ลูกลงไป อ่าครับผมเวลาเราใส่ลูกนะเราต้องตั้งปากกระบอกให้ตรงๆนะผมแล้วหยอดลูกเข้าไปมันจะลงง่ายนะครับ ถ้าไม่ลงก็เขย่านิดๆเดี๋ยวมันก็ลงนะลงนะครับผมแล้วก็กดแก๊ส ปิดวาล์วนะครับผม นี่ครับผมเสียงโคตรเงียบนะครับผมเงียบมาก อ่าลองยิงแบบไม่ต้องใส่ที่เก็บเสียงอีกทีสักสองนัดนะครับ นี่ครับผมเสียงโคตรดังน่าจะลองใส่ลูกดูนะครับผม ตอนนี้ท่อโคตรร้อนนะครับผมร้อนมาก มาลองยิงอีกนัดหนึ่งนะครับผม อ่ะมาลองดูครับผม อันนี้ใส่ลูกนะครับ อ่าครับผมก็พูดถึงเก็บเสียงได้เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะ สลับเป็นกล้องหลังสักครู่นะครับ อ่าครับผม ในกล้องผมก็ไม่รู้นะผมว่ามันจะเก็บเสียงเสียงมันได้เยอะขนาดไหนแต่ความเป็นจริงคือเสียงเงียบมากนะครับผมสำหรับ เก็บเสียงตัวนี้นะผมก็ขอขอบคุณช่องแรงอา ช่อง พี วี ซี อะไรนะ พี วี ซี กันนะครับผมหรือ อ่าที่เรารู้จักกันคือนกน้อยบินบนนะครับผม อ่าก็ได้ส่งมาให้ผมได้ทดลองได้ใช้กันนะครับ คือผมได้ทำลำแปดมิลเอาไว้อยู่อันนึงครับผมกับตัวบูพับนะผมไม่ได้ครอบเหล็กนะครับผมผมกะจะไปใช้กับตัวนั้นนะครับ อ่า ครับผมส่วนที่คนที่อยากได้นะครับผม อ่าสามารถติดต่อได้ทางนี้เลยนะผม นี่นะผม อ่าเห็นไหมเอ่ยนี่ครับผม Facebook นะครับผมนกน้อยบินบนนะครับ อ่าส่วนทางเบอร์โทรศัพท์นะครับผมเป็นเบอร์ อ่าครับผมสักครู่นะ เป็นเบอร์ศูนย์แปดสามนะครับผมสามเก้าสี่สามสามเก้าศูนย์นะครับผมสามารถโทรไปหรือแอดเฟซไปพูดคุยกันได้นะครับผมเกี่ยวกับอ่า ที่เก็บเสียงนะผมแล้วก็มี ปืนสวยๆนะผมให้เราเลือกได้ดูด้วยนะผมเขามีทั้งปืนและเก็บเสียงและอะไรหลายๆอย่างนะผมมีอะไรพวกอ่าสูบลมแรงดันสูงและอะไรหลายๆอย่างนะผม สามารถทักไปพูดคุยกันได้นะผมนี่ครับผม อ่าจำหน่ายครับผมอุปกรณ์เติมลมและอะไหล่แต่งอ่าอะไหล่ยนต์นะผม อ่าย้ำอีกทีนะผมเป็น สถานที่ที่ติดต่อนะผมเป็น Facebook ชื่อนกน้อยบินบนนะผมเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม สาม เก้า สี่ สาม สาม เก้า ศูนย์นะผมหรือ จะติดตามผลงานของเขานะผมในช่อง พี วี ซี กันนะผมเป็นภาษาอังกฤษนะผม ก็ลองไปดูกันได้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ